มาลา ดวงดอกไม้ มาลา ดวงดอกไม้ ตกแต่งไว้ เพื่อบูชา เนาแดน แควนสถาน เนาแดนแควนสถาน คุ้ม เมืองบานบารมี วรการใน เทือนี้ วรการ ใน เทือนี้ แต่งใบสี ถวยสมมาน้อมสังกา บูชาปูสา ทินอยู่เคียงคู่ยา
ความเป็นมาของต้นจำปาขาว ที่อยู่ในวัดกลางนี้นะซึ่งวัดกลางนี้ตามประวัติแล้วเป็นวัดโบราณ ที่อยู่ในเขตพระราชทาน เขตวังของ พ่อคุณบางกลางเท้านะซึ่ง สืบนับย้อนลงไปแล้วร่วมเวลา700ถึง800ปีได้นะเพราะว่า แรกเริ่มเดิมทีนั้นนะ พ่อคุณบางกลางเท้าเนี่ยตอนนั้นยังไม่ได้สถาปนาเป็นกษัตริย์หรือพ่อคุณศรีอินทราทิตเนี่ย ได้รวบรวมไพร่พลอยู่ที่เมืองนครไทยช่วงรวบรวมไพร่พลนั้น ท่านก็ได้ปลูกต้นจำปานะต้นจำปาเป็นไม้เสียงสัตว์อธิษฐานนะอธิษฐานว่า ถ้าหาก ต้นจำปาเจริญงอกงามดีแล้วก็เป็นนิมิตหมายที่ว่า จะรวบรวมคนไทยให้เป็นปึกแผ่นได้ นะแล้วผลปรากฏตามมาอีกทีนึงคือว่า จำปาต้นเนี้ยเจริญงอกงามแล้ว ออกดอกเป็นสีขาว ซึ่งก็เป็นนิมิตหมายที่ท่าน ตั้งเจตนา ไว้ นะที่จะรวบรวมคนไทย นะ ทีนี้ต้นจำปาขาวเนี่ยจะคำบอกเล่าของผู้เฒ่าผู้แก่นะหรือว่าปู่ของอาตมาเนี่ย เคยเป็นอดีตเจ้าวาดอยู่วัดกลางเนี่ยช่วงราวๆพ.ศ.
2565 เคยให้เล่าให้ฟังไว้ว่า ต้นไม้ต้นเนี้ยเป็นเขาตอนนั้นช่วงนั้นเขาก็ไม่ได้ให้ความสำคัญอะไรเขาก็คิดว่าเป็นต้นไม้ ต้นหนึ่ง เวลาช่วงเนี่ยช่วง ข้าวออกใหม่ๆหรือว่าเก็บเกี่ยวต้นใหม่ๆเนี่ยเขาก็มักจะทำประเพณีว่าของคนนครไทยก็อีทำข้าวหลาม ก็ หาที่จุดก่อไฟเผาข้าวหลามนะ ก่อไฟเผาข้าวหลามก็หาที่พิงที่อะไรก็เอามาพิงกับต้นจำปานี่แหละนะ โดยที่ว่า มันก็ไหม้แต่ว่ามันเป็นไม้ที่ไม่ค่อนข้างที่ไม่ติดไฟง่ายนะมันก็เลยยังเหลือสภาพที่ เป็นต้นไม้ที่เป็นโพรงนะให้เราเห็นในปัจจุบันนี้นะถ้าให้นึกถึงภาพที่ว่าสมัยก่อนนะถ้ามันเต็มรอบวงนั้นนะเป็นรัศมีมันเต็มรอบวงนะมันก็คงต้นโตก็ต้นใหญ่ไปกว่านี้นะ ส่วนความเชื่อนะ คนนครไทยก็เชื่อว่าเป็นต้นไม้ศักดิ์สิทธิ์มีเทวาอารักษ์รักษาอยากให้อายุยืนก็ เอาน้ำมาลดต้นจำปานะหรือว่ามีการบุญอะไรต่างๆของที่วัดกลางเนี่ยเวลากรวดน้ำเสร็จเขาก็จะเอาน้ำมาลดต้นจำปานะ ถือว่าเป็นที่รวมใจของ คนในชุมชนอีกที่นึงเหมือนกันนะ ส่วนความเชื่อที่ว่ามาลอดต้นใต้ต้นจำปาแล้วได้คู่และได้อยู่นครไทยนะจากประสบการณ์เมื่อตอนน้อยๆตอนเด็กน้อยนะมาทำบุญอยู่ที่วัดกลางเนี่ย คนเขาจะเยอะนะสมัยก่อนเนี่ยตามจารีตประเพณีแล้วเนี่ยหนุ่มสาวผู้สาวเนี่ยเขาอีบ่ให้ มาแต่กลุ่มหนุ่มสาวเขาอีมีผู้เฒ่ามาตามคอยคุมมาตามมาทำบุญมาฟังเทศอะไรเนี่ยต้องมากับผู้ใหญ่คนข้าวของแกก็นั่งบนศาลาหนุ่มสาวเขาก็มาเล่นกันอยุ่ลานวัดเนี่ยเพราะว่าภาพจำตรงนั้นนะอาตมาก็จำความได้แล้วที่มา ทำบุญวัดกลางเนี่ย คน นุ่มเนี่ยก็สอย บ้านนครไทยเขาเรียกว่าเตาะ ดอกจำปาเนาะ สอยดอกจำปานี่แหละภาษากลางก็ ดอกจำปาเนี่ย ดอกไหนร่วงก็ผู้สาวกันละ เอามาเก็บนะเอามาแซมผมนะ เอามาแซมผมคนในผมยาวๆเนี่ยเขาก็จะมา แบ่งผมมาจำนวนนึงแล้วก็เอากีบ ห้อยเป็นเหมือนเป็นสร้อยอ่ะ ห้อยเป็นสร้อย ส่วนมากเขานิยมอย่างนั้นเขาอีบเอาทัดหูดอกจำปาเขาเอามาหนีบผมแซมผมนะ มัน ก็มาคิด ประมวลดูนะอันนี้คือว่าจากที่ ภาพจำที่เราเคยเห็นนะ กับที่ความเชื่อที่ว่าไปลอด ใต้ต้นจำปาแล้วได้คู่แล้วได้อยู่นครไทยนะมันก็น่าจะเป็นกรณีที่ว่านุ่มสาวเขาไปรวมกันใต้ต้นจำปานั่นแหละ คนไหนถูกใจไงก็ได้พูดได้คุยได้สนทนาปราศัย สนทนาปราศัยกันตรงใต้ต้นจำปามันก็อาจ ถูก ชะตาถูกอะไรก็ให้พ่อให้แม่ไปสู่ขออย่างนั้นก็คงจะเป็นกรณีอย่างนั้นแหละ ถ้าคิดตามความคิดเห็นของอาตมานะ ส่วนเรื่อง ความ ศักดิ์สิทธิ์นี่ มัน เป็นความเชื่อของบุคคลนะ แต่ถ้าอาตมาก็คงเชื่อที่ว่า มันเป็นต้นไม้ที่คู่กับประวัติศาสตร์มายาวนานถ้าเปรียบเป็นคนก็ 600-700 ปีที่ยืนต้นมองดูคนนครไทย อยู่มา 700-800 ปีนี่ก็ถือว่าดูแลปกปักรักษาคนนครไทยมาจนถึงปัจจุบันนี้ก็ ถือว่า มีความสำคัญนะทั้งในแง่ของพฤกษศาสตร์และก็ประวัติศาสตร์นะเขาสันนิษฐานว่าเป็นต้นเป็นจำปาผสมกับจำปาป้า เพราะว่ามันเป็นพืชตระกูลเดียวกันมันสามารถ ผสมพันธุ์กันได้แล้วก็เปลี่ยนแปลงได้นะอันนี้คือในแง่ของ ทางวิทยาศาสตร์ความเป็นไปได้นะส่วนด้านความเชื่อก็ยังที่เล่ามาก็ขอ อธิบายไว้แค่นี้เจริญพร
หลักฐานทางประวัติศาสตร์ยังไม่สามารถพิสูจน์ได้ว่าเมืองนครไทยแห่งนี้คือเมืองบางยางจริงๆตามตำนาน เพียงแต่พิสูจน์ได้ว่าเมืองนครไทยมีอายุมามากกว่าสมัยสุโขทัยและจำปาขาวต้นนี้มีอายุมากกว่า700 ปีจริงครับ